ชั้นบนเลยพี่มันไดซ้ายมือนี่เลยครับ
บ๊ายบายบ๊ายบาย โอเค ภูมิหันมาหน่อยภูมิ เอ๊ะ
ถาดน้องคูณแล้วก็ปาร์ตี้แม่บุฟเฟ่ถาด เอาข้าวผัด ปลาไงปลาอะไรเอาไปกินปลาไหมปีกินปลาไหม
กินได้ไม่ค่ะ
ไก่ผัดเม็ดมะม่วง ปลาหมึกนึ่งมะนาว
ปลาหนึ่งมะนาวไอปลาหนึ่งซีอิ๊วใช่ไหม
น้องๆนะครับ
มันซ่ามันก็ไม่กินนะคุณอ่ะ
Gestern waren wir noch in Bangkok. Jetzt sind wir überall hin. Sitze jetzt direkt so irgendwie gegenüber.
ระวังนะมือล้วงนะคานคาน
ก่อนนะ ไม่เอาเหรอเอานี่เหรอมามานี่เหรอ
มัมเข้าเปล่าอย่างเงี้ย
อ้ำ อ้ำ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 